สนุกหรือเปล่า อยากดีอย่างทุกปีไหม ก็ขอต้อนรับนะครับสู่เทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 ของเทศบาลเมืองสระบุรีซึ่งปีนี้ผมนายกเชนพระจึงยิ่งเรืองรุ่งจัดในปีแรกนะครับ แล้วเราก็จะจัดในปีต่อๆไป ผมไม่อยากจะขัดเวลาความสนุกของพวกเราไม่อยากขัดความต่อเนื่อง แต่พวกเรากำลังสนุกกันวันนี้ผมดีใจพี่น้องครับวัยรุ่นวัยโจออกมาสนุกสนานร่าเริงนะครับ กิจกรรมของทางเทศบาลเมืองสระบุรีซึ่งโดยสำนักการศึกษาขอเสียงตบมือด้วย อยากจัดอีกไหม เอาเสียงตบมือ รักทุกคน นายกเชน นายกเชน นายกเชน